สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI เก้าสิบ ครับ MEMERGE Corporation จับเทรนด์การตลาดออนไลน์ทุ่มงบกว่า สามสิบห้า ล้านบาท พัฒนาเครื่องมือออนไลน์ครบวงจร ตอบโจทย์ความต้องการในการสร้างตัวตนในโลกโซเชียลให้กับผู้คน และการขยายธุรกิจเพื่อเพิ่มฐานลูกค้าในโลกออนไลน์ให้กับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด MEMERGE Why Beneath Your Wing เราคือลมใต้ปีกของทุกสิ่งที่คุณทำ ลุยจับมือกับพันธมิตรกลุ่มเทคโนโลยี การเงิน และความบันเทิง หวังสนับสนุนและพัฒนาระบบธุรกิจแบบครบวงจร เพื่อให้คนไทยก้าวสู่ธุรกิจโลกออนไลน์ แบบครบวงจรอย่างมืออาชีพ โดยได้ฤกษ์ดีเปิดตัวบริษัทอย่างเป็นทางการ และได้รับเกียรติจากบุคคลในวงการบันเทิง อย่างต้อมารุสาโรวาท และศิลปินเสียงคุณภาพ ปราโมทวิเลปานะ ร่วมเปิดงานอย่างเป็นทางการ ณ อาคาร G Village Studio The Circle
ในการจัดงานเปิดตัว MEMERGE Corporation นะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ทุกคนเข้าใจดีว่าในส่วนของโซเชียลและออนไลน์นั้นเติบโตสูงมากนะครับ แต่ว่ายังขาดเครื่องมือสำเร็จรูป เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับ MEMERGE Corporation เราจะเป็นองค์กรที่สร้างเครื่องมือสำเร็จรูป เพื่อสนับสนุนในเรื่องของการสร้างตัวตนนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องการขยายธุรกิจผ่านโลกออนไลน์นะครับ โดยมีพันธมิตรนะครับจับมือกันหลายภาคส่วนมากนะครับ และ MEMERGE ได้ทำการลงทุนมากกว่า สามสิบห้า ล้านในการสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะขยายโครงข่ายของคนที่จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยทั่วประเทศเนี่ยนะครับจำนวน หมื่น คนนะครับ แล้วก็มีโครงข่ายของ Virtual Studio ที่จะมาทดแทนการจัดประชุมการจัดอีเวนต์และการจัดสัมมนาที่จะลดต้นทุนแต่มีความอลังการมากกว่า ซึ่งระบบนี้ต่างประเทศใช้เยอะมาก ประเทศเกาหลีใช้เยอะมากในการที่จะมาโกยเงินของคนไทยในเรื่องการจัดคอนเสิร์ตนะที่เป็นในเรื่องของ Virtual ดังนั้นตรงนี้ครับเราก็จะมีโครงข่าย เจ็ดสิบเจ็ด Virtual Studio นะครับ คือจังหวัดละหนึ่ง Studio ที่จะรองรับการสร้าง Influencer ของแต่ละจังหวัดนะครับ แล้วก็จะมีส่วนกลางนะฮะที่เป็นในเรื่องของ center ในการจัดแบบ control จากส่วนกลางไปยังทุก center ที่อยู่ทั่วประเทศนะครับ โดยเราพัฒนาต่อเนื่องให้ระบบนี้กลายเป็นระบบที่จะมีระบบสื่อกลางออนไลน์เป็นทีวีช่องใหญ่ ในอนาคตที่ชื่อว่า Me Channel นะครับ Me Channel จะรวบรวมคอนเทนต์นะของ อินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมด หมื่น คนทั่วประเทศนะฮะเราจะมีคอนเทนต์แบบนี้สัปดาห์ละ หมื่น คอนเทนต์ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ เพราะปัจจุบันนี้ในส่วนของแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เราจะใช้แพลตฟอร์มต่างประเทศ ซึ่งการใช้งานต่างๆเงินเงินจะไหลไปต่างประเทศ เราจะสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดและเอาไปให้ต่างประเทศได้ชม แล้วดึงเงินตรงนี้กลับมาให้คนไทยนะครับ เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วนที่เข้ามาร่วมจะเหมือนกับการสร้างรายได้และงานประจำให้กับคนไทยอย่างน้อยอีก หมื่น คนในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผม ใช่ครับ เพราะว่าในระบบออนไลน์ผมต้องบอกว่าคนที่เข้าถึงและสำเร็จจริงๆเปอร์เซ็นต์น้อยมาก รวมไปถึงต่างประเทศด้วยนะครับ เมื่อเราทำโครงข่ายในประเทศของเราเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เป็น entertainment แบบนี้ และก็จะเอาระบบนี้ไปให้พี่น้องเพื่อนบ้านเราได้ใช้ และขยายโครงข่ายของการสร้างอินฟลูเอนเซอร์และ เอส เอ็ม อี ที่โยงใยกันในในภาคพื้นอาเซียนของเราเนี่ยครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใน สี่ โครงการที่เดินคู่ขนานกันก็คือการสร้างอินฟลูเอนเซอร์ หมื่น คน สร้าง Virtual Studio จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด Studio นะครับช่วยเหลือในส่วนของ เอส เอ็ม อี จำนวน ห้าพัน เอส เอ็ม อี แล้วก็จะมีการสร้าง branding ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาใหม่อีก สิบสอง แบรนด์ในปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าใน สี่ โครงการรวมกันเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ล้านบาทครับผม ครับ นั่นคือเป้าหมายของเราในปีนี้ครับ ใช่นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดระบบนี้จะเป็นระบบส่วนกลางนะครับที่จะเชื่อมโยงกับทุกเรื่องทุกธุรกิจรวมไปถึงทุกความบันเทิงด้วย ซึ่งส่วนหนึ่งเราก็จะมีการจัดคอนเสิร์ตที่เป็น virtual event concert ด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้มีทั้งพี่ต้อแล้วก็ทางคุณประโมทนะครับมามาพูดคุยเล่าให้ฟังด้วยเบื้องต้นนะครับ
ครับก็ตั้งแต่ตั้งแต่เกิดภาวะ disruption นะครับเราก็ต้องคิดหาถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่จะสามารถเอ่อขยายเอ่อศักยภาพของตัวเองให้ได้นะครับอันนี้ก็ต้องเป็นแบบเป็นภาระของคนทำคอนเทนต์ละนะครับว่าต้องต้องทำความกับเข้าใจกับเอ่อสื่อสำเร็จรูปที่บอกว่าจะจะมาช่วยมา support อันนี้นะครับแต่มันเป็นออนไลน์กันหมดแล้วตอนนี้เพราะฉะนั้นบอกว่าเราเราไปเสียเงินดูเขาเนี่ยจากนี้ไปเราจะดึงเงินเขากลับมาเสพเอ่อ entertainment ของเรานะครับ ผ่านทางเอ่อโลก virtual แล้วก็แล้วก็เอ่อแพลตฟอร์มใหม่ๆที่จะที่คนไทยคิดขึ้นมา อันเนี้ยมันก็จะเป็นพร้อมพร้อมๆกันหมดทั้งแบบทั้งธุรทุกธุรกิจนะพี่ต้าว่าเพราะว่าเพราะฉะนั้นแบบคนทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นด้านด้านซีรีส์ด้านอะไรเดี๋ยวแม้กระทั่งดนตรีเพลงก็ต้องคิดถึงนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นและต้องก้าวไปให้ทันนะครับ
ใช่ครับ ก็ก็จะมีคอนเสิร์ตที่เป็น virtual event concert นะครับ ซึ่งจะจัดครั้งแรกร่วมกับระบบของ MEMERGE Corporation เนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะครับ ฝากติดตามด้วย คือจะเป็นระบบของการจัดทั้งออฟไลน์และออนไลน์คู่ขนานกันไป ออฟไลน์จะจัดอยู่ที่ MEMERGE Studio นะฮะที่นี่นะ G Village นะครับ แล้วก็จะมีการกระจายลิงก์นะครับไปให้คนไทยทุกคนได้เข้าชมสดนะครับแบบ virtual นั่นหมายความว่าเรานั่งดูที่บ้านอยู่ที่บ้าน แต่ว่าตัวเราจะเข้ามาอยู่ในจอนี้ด้วย เป็นร่างอวตารอีกร่างหนึ่งที่เราสามารถเข้ามาชมคอนเสิร์ตสดๆได้นะครับ นั่นคือเราจะเปิดตัวระบบคอนเสิร์ตครั้งแรกในเดือนสิงหาคม วันที่ ยี่สิบแปด นี้ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับ เครื่องมือของ MEMERGE เนี่ยนะครับเราเป็นเครื่องมือส่วนกลางที่ support ทุกเรื่องนะฮะภายใต้คอนเซปต์ของเราก็คือ Wind Beneath Your Wings ก็คือเราคือลมใต้ปีกของทุกสิ่งที่ท่านทำไม่ว่าท่านจะต้องการโปรโมตตัวตนต้องการโปรโมทสินค้าต้องการโปรโมท branding หรือต้องการจัดอีเวนต์ต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาคุยกับ MEMERGE เพราะว่าเราจะมีโครงข่ายของการ support ในทุกเรื่องให้กับทุกท่านนะครับตั้งแต่คิดคอนเทนต์ไปจนถึงการเปิดตัวตนให้โลกออนไลน์ได้รู้จักมากที่สุดนะครับกับระบบ MEMERGE นะครับแล้วก็ทุกท่านที่กำลังมองหาอาชีพในออนไลน์นะครับสามารถที่จะติดต่อมายังทีมงานของ MEMERGE Corporation ได้เพราะว่าท่านจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายลิงก์ถ้าพูดง่ายๆคือการกระจายบัตรแต่มันเป็นออนไลน์คือลิงก์ซึ่งตรงนี้จะทำให้ท่านมีรายได้แบบต่อเนื่องนะครับแบบถาวรด้วยเช่นกันติดต่อประสานงานกับทางทีมงานของ MEMERGE Corporation ได้ทุกจังหวัดนะครับ ครับผม